สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สาวเล่นน้ำสงกรานต์เกิดรองเท้าติดข้อเท้าเพื่อนขอตัดทิ้ง พูดออกมาคำเดียวฮาลั่นทั้งโซเชียล ผู้ใช้งาน เฟซบุ๊ก เผยให้เห็นภาพของสาวๆแดนสตอ ขณะกำลังมารุมมาตุ้ม ช่วยเพื่อนสาวรายหนึ่ง ที่ระหว่างเล่นน้ำสงกรานต์ก็เผลอทำรองเท้าแตะลื่นไถลขึ้นไปสวมอยู่ที่ข้อเท้า และเอาออกไม่ได้ ด้านเพื่อนสาวต่างก็พากันเข้าช่วย ออกแรงทั้งดึงทั้งง้าง พร้อมแหล่งใต้เจียวจ้าว ชุลมุนกันอยู่พักใหญ่ แต่ก็ไม่เป็นผล ตัดสินใจจะขอนำมีดมาตัด บอกเพื่อนไม่ต้องเสียดายรองเท้า เดี๋ยวซื้อคู่ใหม่ให้ แต่ทันใดนั้นหญิงสาวเจ้าของรองเท้าก็ดึงเท้าตัวเองกลับ ก่อนจะบอกด้วยน้ำเสียงเขินอายและเสียดายหนักมากว่า ตะตะ ตัดไม่ได้ ผัวซื้อให้ นานๆมันจะซื้อให้ที ทำทุกคนต่างหัวเราะลั่น หลังรู้เหตุผลของเพื่อนที่ไม่ยอมให้ตัดรองเท้า พร้อมกับพยายามช่วยกันออกแรงดึงรองเท้าเจ้าปัญหาอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามนิวส์ ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ